แล้วหนูหาพระคุณเจ้าแล้วน้อง นางเอ้ย และปฏิจารมากราบบาทพระคุณเจ้าโปรดสงสารกับลูกสาว ที่นูข้ามาซาลา ในบ้านเมืองของนูไกลนารามีแต่จอมยักษ์รา จะมาฆ่าบิดอนแล้วก็ตัดขาล่วงตาย ว่าจำใจ มาก็รอ
ให้นายพูนให้เราช่วยเหลือและไอ้บอกคือตอนนี้ประชาชนที่เลี้ยงหมูนี่ก็ไม่ค่อยจะได้กำไร ประชาชนเลี้ยงหมูก็ไม่ได้กำไรพระเจ้าค่ะพี่น้องเจ้าการนิดหรือถูกตานที่กว้างโยต่อไปนี้เราเลิกเลี้ยงหมูหันมาเลี้ยงเล่น เลี้ยงเล่นนี่ครับได้พ้นได้พ้นเลี้ยงเล่นนี้นายก็ทำเป็นเพื่อวิธีการเลี้ยงเล่นเดี๋ยวผมมีในให้เป็นๆเออลองจำไว้นะกับวิธีการเลี้ยงเล่นฮะ
การตุ๊กตาเลี้ยงแล้ว เนื้อแลนปริยามันมีกามากแรล ไก่เป็ดไก่อาเรียไม่ปานไก่แลน จำโอจำเป็นไก่เล่นร้อนว่า เนื้อแล่นปัญญาที่ควรคิดอะไร ในกินสักครั้งจะต้องกลางดัง ร้อยร้อย ให้ดีนี่หรือว่าควรจือและเลี้ยง พวกอะไรหัวข้าวแล้วก็ยาวเปลือกเกลียง
มีหลายแบบหลายแบบ
ไก่นำไปเลี้ยงและต้องเพียงพอใจ เล่นหัวแดงกะไก่แข้งยาวใหญ่ เป็นแต่ตกใจนะไก่ไก่ก็นิยม เล่นหัวข้าวกะไก่ไม่มาจม
ไล่ชนิดครับ
ไก่เล็กสั้นกลมก็ไม่จมเป็นเล่น เล่นหัวเกี้ยวกะไก่เรียวเนื้อแน่น จงต้องจำเป็นที่เป็นเล่นข้าวคัน
และหัวดังกระลบรังจำกัน ไก่แหลกปลักจันกระติดมันนิดนิด โอ้ยังไล่แบบครับ พี่น้องนาป้าจงนำป้านะไปคิด ถ้าจำไม่ผิดให้คุณคิดเลี้ยงและถ้าคุณ
ไม่ใครอธิบายเรียกแล่ล่ะ ใครอ่ะ สู้ไปเตะกินเละกันแล้ววะ คุณนี่ไปอยู่บนเข้าปลานนี้มันยังป่ามาไปคลุก ลำคาญไหนบ่ไปหลักประเทศชาติ ประเทศนี้ประเทศกูอ่ะ
ไม่ติดมึงว่าด้อย
และใจก็เรียกไทยแลนด์ล่ะ ใส่ไม่ตั้งใจบุตรสังอ่ะ โยประเทศกูละอย่างเบลอเลยดอเอ้ย
อ๋อ
โลมาไง ก็บัวบ้าตายแล้ว เอาเอา
ยังจังปีน
นั่นตัวอะไรเลยจ๊ะนายน่ากลัว
ไม่ใช่นากรานไรครับ บอกให้เมียเราเข้าใจเมียเราไม่จำรู้จัก
ตัวอะไรเลยจ๊ะนายพูน
ไอ้นี่ราชเลน
อะไรนะจ๊ะ
ว่าราชเลน
ราชเลน
อัน
อ๋อ เลนนี่มันเป็นสัตว์ชนิดไหน
มันเป็นสัตว์เลื้อยคลาน
มันมีเพื่อนมันไหมล่ะ
มีก็
ใครเพื่อนเลนอ่ะ
ปูหัวจัง
อ๋อเลยจ๊ะ
อัน
ทีนี้เลนนี้เขาไว้ทำอะไร
ไว้คั่วก็ได้ไว้ต้ม